สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสี นี่เลย อี พี นี้ก็ยังเป็น อี พี แบ่งปันต้นไม้นะคะ จะเป็นในส่วนของ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด วันนี้ทางอัญญาบอนสีจะคัดหน้าไม้ จะเป็นลูกไม้ใบไผ่สวยๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เช้าๆแบบนี้ อากาศเช้าๆเนาะ อัญญาบอนสีก็จะมีการเปิดตู้นะคะ ให้เขามีการถ่ายเทอากาศบ้างนะคะ เนื่องจากว่าเช้าๆบางทีเนี่ยค่ะ ละอองน้ำที่เกาะอยู่บนใบก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ อาจจะประมาณอาทิตย์หนึ่งเปิดสักสอง สองวันอย่างเงี้ยค่ะ สักประมาณ สิบเอ็ดโมงเราก็จะเริ่มทยอยปิดตู้แล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวช่วงนี้อากาศเนาะ หนาวๆร้อนๆ เดี๋ยวก็จะเป็นเชื้อรา เดี๋ยวก็ใบเขาอาจจะ เอ่อ ในตู้อาจจะปรับอุณหภูมิไม่ทันนะคะ ส่วนที่เห็นนี่เลยนะคะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาชมไม้ เอ่อ ไซส์ที่โตเต็มวัยเนาะ สาวๆ ต้นนี้นะคะ ต้น ต้นนี้ก็ ก็จะมีว่าชื่อว่าสองฝั่งโขงนะคะ เป็นสองฝั่งโขงหน้าแดง ส่วนใบที่แดงๆที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่าบางใหญ่เนาะ ซึ่งอัญญาบอนสีก็ได้มีแบ่งปันทั้งสองฝั่งโขงแล้วก็บางใหญ่นะคะ พามาชมต้นไม้ฟอร์มโตๆนะคะ ต้นนี้น้องก็จะมีชื่อว่าละอองทรายนะคะ ละอองทรายก็จะเป็นไม้ด่างเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นซับพนมนะคะ ซับพนมนี่ผ่าไปแล้วกำลังทยอยงอกนะคะ ก็มีพึ่งลงกระถางสี่ไปเป็นบางส่วน เดี๋ยวทั้งหมดนี้เราจะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมที่ได้รับชมกับทางช่องของอัญญาบอนสี โซนนี้ก็จะเป็นหลายๆคลิปที่ทางอัญญาบอนสีได้ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เป็นแม่ของหนุมานประสานกาย เนื่องจากว่าเป็นไม้หลักๆของทางสวน และทางแม่ค้าเองก็ชื่นชอบเป็นพิเศษ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนขององค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ นี่เขาก็จะแบบนี้เลย นะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นเหล่าบรรดาลูกไม้นะคะ อีกตู้หนึ่งที่ทางอัญญาบอนสีคัดไว้นะคะ ก็จะมีด่างๆป้ายๆเปิดๆนะคะ โทนสีลักษณะทรงใบนะคะ แบบนี้เขาก็จะมีลักษณะใบที่ แปลกๆนะคะ เราก็เลือกเขา คัดไว้เนาะ เพื่อที่จะผ่าหัวทำจำนวนหรือว่าผสมเกสร นะคะ อาจจะมีเสียงดังแทรกมานะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ มีการขุดเจาะ นะคะ ตั้งเสาไฟ อย่างนี้ก็จะเป็นด่างๆนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งนะคะ แน่นๆแบบนี้เลย จริงๆแล้วทุกกระถางเนาะ พร้อมผ่าหัวทำจำนวนละ แต่ว่าเราก็น่าจะประมาณสักปลายปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนนี้ค่ะ เราก็น่าจะผ่าทำจำนวนได้กันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ นี่ ตัวนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่ทางอัญญาบอนสีนะคะ คัดมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมกันเลย ในส่วนของต้นไม้สวยๆแบบนี้เรามีถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะคะ เป็นไม้ที่ทางเราทำจำนวนผ่าเองเพาะเมล็ดเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลูกไม้ ใบไผ่แล้วก็ใบหอกนะคะ ที่ทางพ่อค้า กำลัง เนี่ยค่ะ เตรียมมาแบ่งให้กับคุณลูกค้านะคะ นี่เลยนี่พ่อค้าของเรานะคะ มาดูกันที่ต้นแรกเป็นลูกไม้ใบหอก อี พี ที่สามสิบเจ็ดนี้กระถางให้ไปในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ นะคะ อี พี นี้จะเป็นทั้งใบไผ่แล้วก็ใบหอกนะคะ สำหรับค่าจัดส่งนะคะ ขออนุญาตชี้แจงมีสองกรณี กรณีโอนจะกี่ต้นก็ได้เหมาเหมาทั้งหมด ห้าสิบ บาท กรณีเก็บเงินปลายทางจะกี่ต้นก็ได้เหมาเหมา เจ็ดสิบ บาท พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ สำหรับลูกไม้ใบหอก อมชมพูแบบนี้นะคะ กระถางที่สอง ให้ไปในราคา เจ็ดสิบเก้า บาททุกกระถางค่ะ กระถางนี้หมายเลขสาม ลูกไม้ใบไผ่ไม่ใบหอกนะคะ เขาก็ จะโตช้ากว่าลูกไม้ใบปกตินิดนึงนะคะ เลย ฟอร์ม หนาๆใบดกๆแบบนี้นะคะ สำหรับลูกไม้ หมายเลขสามจ้ะ กระถางนี้หมายเลขสี่ นะคะ แต่ละกระถางรูปร่างลักษณะรูปทรงก็จะแตกต่างกันไปนะคะ คุณลูกค้าที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมพิจารณาตามหน้าไม้แล้วก็ลักษณะนะคะ ที่ทางแม่ค้านำเสนอไปได้เลย นะคะ กระถางนี้หมายเลขห้า โทนดำๆเข้มๆ นะ นี่เลย ลักษณะเฉดสีก็จะประมาณนี้ นะคะ เขาก็จะมีไล่ระดับสีกันนะคะ กระถางนี้เป็นใบไผ่หมายเลขหก นะคะ ฟอร์มไม่เล็กแล้วนะคะ ต้นโตๆแข็งแรง นะคะ ลูกไม้ใบไผ่ใบหอกเป็นลักษณะพิเศษของไม้แต่ละต้นเนาะ อี พี นี้คัดเลือกมาแบ่งปันให้สำหรับ เอฟ ซี ช่องอัญญาบอนสีจ้ะ กระถางนี้หมายเลขเจ็ด ลูกไม้ใบไผ่กระถางที่แปดค่ะ ค่ะ ลักษณะเฉดสีทรงใบ ฟอร์มของไม้แต่ละกระถาง แม่ค้าจะพยายามนำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้อย่างชัดๆนะคะ เพราะ ลูกไม้แต่ละต้นหน้าตาเขาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ บางครั้งก็จะอธิบายเป็นคำพูดได้ได้ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าจะพยายามเนี่ยค่ะนำเสนอให้ละเอียดที่สุดเนาะทุกกระถางอยู่ ทุกต้นอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะสำหรับลูกไม้กระถางที่แปดจ้า กระถางนี้เป็นใบหอกกระถางที่เก้า มีติดด่างเขียว นะคะก็เช่นเคยแบ่งปันลูกไม้ที่ทางอัญญาบอนสี ได้ผ่าเองผสมเองทำจำนวนเองเพาะเมล็ดเองนะคะให้กับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบในบอนสีนำไปเลี้ยงดูแลนะคะ ให้สวยๆประดับบ้านเนาะ กระถางนี้จะเป็นสีชมพูหวานๆฟอร์มเขาก็จะเป็นฟอร์มคอมแพค นะคะใบหนาๆดกๆแบบนี้เลย กระถางที่สิบจ้า หากคุณลูกค้าสนใจหมายเลขไหนก็สามารถจดแล้วก็โทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ส่วนในการนำเสนอทุกคลิปทุก อี พี จะเป็นแม่ค้าในการนำเสนอต้นไม้นะคะกรณีที่คุณลูกค้าโทรมาจะเป็นเสียงพ่อค้ารับสายเนื่องจากว่าตัวแม่ค้าเองมีภารกิจหลายๆอย่างนะคะมีรับส่งลูกไปโรงเรียนเนาะไม่ได้อยู่ร้านประจำนะคะก็เลยให้พ่อค้าเป็นคน คุยกับลูกค้าเพื่อความสะดวกในการรับออเดอร์ แล้วก็อธิบายเรื่องต้นไม้ ลูกไม้ต้นนี้นะคะ กระถางที่สิบจ้า กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะนะคะ โทนสีเขาก็จะเข้มๆแบบนี้ ก้านก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่เลย ตรงสะดือเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีแปลกๆ จะมีการไล่เฉดสีนะคะ ระดับอาจจะมีเข้มมาก เข้มมากน้อยมากนะคะ ตามเฉดสีของแต่ละต้น ใบไผ่หมายเลขที่สิบสองจ้ะ ต้นนี้จะเป็นใบไผ่หมายเลขที่สิบสามจ้ะ ฟอร์มโตๆแข็งแรงกันแล้ว แบบนี้เลยก็จะติดด่างเขียวนะคะ ก้านก็จะเป็นสีเขียวนะคะ อมแดงเนาะ หมายเลขที่สิบสามจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบสี่ ทรงใบแบบนี้ ฟอร์มแบบนี้ ลักษณะมีทั้งหมดสี่ใบกับอีกหนึ่งหลอด สีชมพูนะคะ อมเขียวนิดๆ ทุกกระถางใน อี พี นี้คัดมาให้ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาท กระถางนี้หมายเลขที่สิบห้า คุณลูกค้าที่สนใจก็สามารถพิจารณาตามที่แม่ค้าได้นำเสนอ แล้วก็สนใจกระถางไหนหมายเลขไหน โทรมาแจ้งที่พ่อค้านะคะ หรือว่าทำการแอดไลน์ขอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับที่พ่อค้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบหกนะคะ เขาก็จะมีให้ลูกเล็กๆ แดงๆเป็นเม็ดที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นสตาร์เกิลจีเนาะที่ทางอัญญาบอนสีได้มีการโรยป้องกันเพลี้ยไรนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะ ก้านเขาก็จะเป็นสีดำเข้มๆนะคะ ทรงใบเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย ขอบก็จะออกเป็นสีเขียว เขียวแก่เนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ทั้งใบทั้งสะดือก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ลูกไม้ฟอร์มนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้หมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ กระถางที่สิบแปดเป็นลูกไม้ใบไผ่นะคะ ก็จะมีลูกเล็กๆเช่นกัน แบบนี้เลย กระถางนี้หมายเลขที่สิบเก้า ลักษณะก็จะออกเป็นใบหอกนะคะ ต้นนี้หมายเลขที่ยี่สิบนะคะ ลักษณะแบบนี้เลย ใบไผ่ใบหอกชุดนี้เป็นถ้าถ้าสมมติว่าจำหน่ายหมดจะเป็นชุดสุดท้ายของรุ่นรุ่นฟอร์มประมาณนี้แล้วนะคะ จะเป็นรุ่นถัดไปอีกทีก็คงช่วงนี้เพิ่งเพิ่งได้ทำการเพาะลงกระถางสี่นะคะ ก็อาจจะมีแบ่งปันมาปะปายหรือว่าอาจจะอีกสักพักถึงจะมีบอนใบไผ่ใบหอกมาแบ่งปันกันนะคะ เรามาดูกันที่กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด แบบนี้เลย กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองต้นไม่เล็กนะคะสำหรับกระถางนี้โตมากๆแล้วจะเป็นลักษณะบอนใบหอกเนาะเนี่ยค่ะสะโพกเขาก็จะกว้างขึ้นมาหน่อยใบเรียวแหลมนะคะต้นนี้ก็กระถางนี้ก็จะมีทั้งหมดสองต้น แบบนี้เลย กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะ จะเป็นบอนใบหอกนะคะ ฟอร์มโตๆแบบนี้เลย การจัดส่งของทางอัญญาบอนสีนะคะ เราจะส่งทั้งกระถางครอบแก้วลงกล่องนะคะแล้วก็จัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะคะ มาดูกันที่กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ ฟอร์มดกๆใบหนาๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าลักษณะทรงใบเขาจะเป็นแบบนี้ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบหกนะคะ กรณีการจัดส่งใบสุดท้ายหรือว่าใบล่างสุดอาจจะมีเหี่ยวมีเฉามีเหลืองนะคะ ยังไงคุณลูกค้าไม่ต้องตกใจ ดึงใบนั้นทิ้งแล้วก็ให้เขาเลี้ยงดูนะคะ สร้างใบใหม่สร้างฟอร์มใหม่ขึ้นมาได้เลยนะคะ เป็นเรื่องปกติของการจัดส่งนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ หนาหนากอกอแบบนี้เลยนะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ ลักษณะทรงใบ ฟอร์มไม้หน้าไม้นะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอให้ได้เลย กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ มีทั้งหมดนี่ค่ะ มีลูกเล็กๆด้วย กระถางนี้มีสามต้น สำหรับลูกไม้หมายเลขที่ ยี่สิบเก้าจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ ลักษณะทรงใบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มประมาณนี้ กระถางที่สามสิบสองนะคะ ลักษณะเฉดสีจะเป็นสีแดงเข้มๆ กระดูกเข้มๆแบบนี้นะคะ บางต้นสีอาจจะครึ้มและดูทึบๆกว่าต้นจริง เนื่องจากว่าอาจจะด้วยมุมแล้วก็แสงนะคะ นี่เลย หมายเลขที่สามสิบสองค่ะ แต่ถ้าเราดูแบบ แบบนี้นะคะ น้องเขาก็จะสี สดขึ้นมานะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสาม นี่เลย บางครั้งเวลาถ่ายคลิปนำเสนอคุณลูกค้านี่ก็ ค่อนข้างที่จะหามุมลำบากอยู่นะคะ เพราะว่าอยากให้ได้เห็นสีจริงๆ ของต้นไม้นะคะ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้ค่ะ หมายเลขที่สามสิบสามจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสี่ นะคะ สีแดงเข้มๆแบบนี้เลย เป็นใบหอกนะคะ ลูกไม้ใบหอกหมายเลขที่สามสิบสี่จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบห้าค่ะ นี่เลย กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบหกค่ะ ต้นไม่เล็กนะคะ โตโตแข็งแรงแล้วนะคะ เขาจะ ก้านแข็งแรงนะคะ นี่เลย ก้านแข็งแรงใบแข็งแรงนะคะ ฟอร์มนี้เลย เจ็ดสิบเก้าบาททุกกระถาง หมายเลขที่สามสิบหกจ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ นะคะ เป็นบอนใบหอกเนาะ เดี๋ยวเขาก็ สีเขากำลังกัดมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าโตขึ้นหน้าตาเขาจะเป็นแบบไหน ฝากคุณลูกค้าไปเลี้ยงๆช่วยกันดูแลนะคะ บอนใบหอกหมายเลขที่ สามสิบเจ็ดค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบแปด มาดูกันที่หมายเลขที่สามสิบเก้านะคะ นี่เลย กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบค่ะ หลอดไหมกำลังมานะคะ แล้วก็จะมี ลูกเล็กๆอีก นะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเอ็ด กระถางนี้เป็นบอนใบไผ่หมายเลขที่สี่สิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสาม คุณลูกค้าสามารถพิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอไปให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าสนใจหมายเลขไหนโทรมาแจ้งที่พ่อค้าหรือว่าแอดไลน์ทักมา เราจะทำการถ่ายรูปให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง หมายเลขที่สี่สิบสามค่ะ กระถางที่สี่สิบสี่ค่ะ หากกรณีที่คุณลูกค้าโทรมาแล้วพ่อค้ายังไม่ได้รับสาย นะคะ บางครั้งอาจจะติดลูกค้าหน้าร้านหรือว่ามีติดลูกค้าท่านอื่นอยู่ ยังไง ทิ้งรายละเอียดไว้ที่ทางช่องแชทไลน์นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อค้าจะทำการทักทายตอบกลับไปนะคะ หมายเลขที่สี่สิบสี่ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบห้าค่ะ เลย กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบหก นะคะ ลวดลายเขามีลักษณะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับกระถางนี้ กระดูกเขาน่าจะเข้มได้มากกว่านี้อีกนะคะ จากรู้จากลักษณะเบื้องต้นเนาะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบหกจ้า ดูกันที่กระถางที่สี่สิบเจ็ด ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้นะคะ ใบหอกหมายเลขที่สี่สิบแปด กระถางนี้เป็นใบไผ่หมายเลขที่สี่สิบเก้านะคะสำหรับ อัญญาบอนสี มีหน้าร้านนะคะ อยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น หน้าร้านติดกับถนนมะลิวัลย์นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ผ่านมายังอำเภอชุมแพ เส้นที่จะไป เมืองเลยหรือว่าขึ้นไปเพชรบูรณ์นะคะ ก่อนถึงแยกโนนหัน นะคะ จะผ่านหน้าร้านของอัญญาบอนสีนะคะ หน้าร้านจะมีกังหันลมหลายๆตัวนะคะ พัดให้ทักทายคุณลูกค้าอยู่ที่หน้าร้าน กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบค่ะ นี่เลย มีลูกๆของเขาหลายๆต้นนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเอ็ดจ้า มาต่อกันที่หมายเลขห้าสิบสองนะคะ นี่เลย กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสามค่ะ มาดูกันที่กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสี่จ้า เฉดสีหวานๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะก็ต้องฝากไว้ที่บอนใบหอกใบนี้นะคะ กระถางที่ห้าสิบห้าจ้ะ เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่เฉดสีเขาก็จะออกมาอีกเฉดสีหนึ่งนะคะ กระถางที่ห้าสิบห้าสำหรับ อี พี นี้ทุกกระถางอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทเลยนะคะ เช่นเคยนะคะ หากผิดพลาดประการใดยังไงอัญญาบอนสีก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ น้อมรับคำแนะนำแล้วก็นะคะคำติชมหลายๆท่านนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ แวะเข้ามาทักทาย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี นี้ก็สวัสดีค่ะ